JNO AUTO SHOP สวัสดีค่ะ วันนี้มาชมงานติดตั้งฝาปิดกระบะ Roller Master สำหรับรถ Nissan Navara Pro ทู เอ็กซ์ พร้อมโรลบาร์ Hamer Night Fury กันค่ะ ฝาปิดกระบะ Roller Master เพิ่มความสวยงามและความสะดวกสบายในการจัดเก็บสัมภาระ กันน้ำกันแดดกันฝน ติดตั้งง่ายไม่ต้องเจาะตัวรถ บานสไลด์ผลิตจากอลูมิเนียมอย่างดี สอง ชั้น พร้อมพ่นสี Powder Coat กล่องบานสไลด์ผลิตจากสแตนเลสอย่างดี แข็งแรงทนทาน ไม่เป็นสนิม ออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ ช่วยลดแรงเสียดทาน ทำให้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น มีตัวล็อกสองด้านพร้อมกุญแจล็อก รางลื่น เปิดปิดง่าย สามารถล็อกตามตำแหน่งที่ต้องการได้ Central Lock ฝาท้ายกระบะ ออปชั่นเสริมเพื่อเพิ่มความสะดวกมากยิ่งขึ้น ฝาท้ายกระบะจะล็อกและปลดล็อกพร้อมประตูหน้ารถ โดยใช้รีโมทเดิมของรถได้เลยค่ะ มีไฟ แอล อี ดี ส่องสว่างใต้ฝาปิดกระบะ สะดวกสบายในการจัดเก็บสัมภาระ แม้อยู่ในที่มืด รับประกันสินค้า หนึ่ง ปีค่ะ มาชมการทดสอบระบบระบายน้ำของฝาปิดกระบะกันค่ะ น้ำบนฝาปิดกระบะจะไหลลงสู่ระบบระบายไปยังรูระบายเดิมของรถและไหลลงพื้น ไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำขังในตัวรถค่ะ ถ้าโรลเลอร์ต้องมาสเตอร์ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ เจ็ด ห้า เก้า สาม เก้า สี่ หรือทางช่องทางต่างๆที่ขึ้นไว้ในคลิปได้เลย ทางร้านยินดีให้บริการค่ะ ขอบคุณมากค่ะ